อยู่ในน้ำเยอะอยู่ในน้ำเยอะ ตาย
เฮ้ยเก็บเสียงยิงผม มีวิทยาเก็บเสียงนะ หรือวิทยา เจอละ
ตรงบ้านขาวเหรอ อุ้ยเชี่ยตรงกูมีถังแดง tower เหรอ
หอคอย หอคอยแดงถูกแล้ว
เอ้าไอสัตว์
หอคอยแดงนะผมไปยิงกดให้
เฮ้ย อ๋อโดนนี่ว่ะ
โดน
ตายดิ
หืม
ไม่ไม่ตาย
ตายอะดิ ไม่ตายเหรอ
ปาร์คเก็บเสียงพี่
ไอจอนไอจอนไอจอน โดนไปตัวละเม็ดโดนไปตัวละเม็ดตรงนี้หนึ่งตัวไอจอนอยู่นี่
โอ้เฉีย
ตายเหลือตัวเดียว
tower แดงใช่
ใช่ ยิงกดให้หน่อยมันไม่มีที่เล่นหรอก
ชั้นล่างไม่อยู่
ว้า
พี่มันคนแบบลุกซองผมไป
แตก
มีอีกตัวนึงกลับมา
เลิฟช็อตเลิฟช็อตต้า
เองแล้ว อ่ะชุบได้
ชุบได้รีบชุบให้เร็ว ดึงให้เร็วเออเหลืออีกตัวหนึ่ง ขาวปะลองสแกนดู
ไม่ขาวหรอก
กดกดอะไรชุบนะ โอ้ ผีพี่
โอ้ไอ้เหี้ยเอ้ยผี โอ้ยไอ้เหี้ยนี่เล่นไม่
วิ่งไปฝั่งนู้นแล้ว
มาลูกซองผมไปนะ
ตาย ตาย
กำลังชุบตาต้ากำลังชุบตาต้า
ตาย
สวยสวยกำลังชุบตาต้า
อุ้ยเหลือตัวเดียวแทงให้หน่อย ตาย เฮ้ยผล ตาตายิงกูดิ
ผมหาไม่เจอพี่อ๋อเห็นละ บิวแป๊บนึงนะ
ตาย
แอบไม่มิดเหรอ
ตาย ตึกขาวล่อกัน เอ้าหุยตายเลยเฮ้ยตาพี่เจอคน
ตรงไหนพี่
เข้าหัวตาย ตึกเองอาจจะมีนะระวัง ต้องชิดตึกขาวเลยต้า มันอยู่ในตึก ลูกระเบิดว่ะ
ติดไฟแล้วพี่ มันมันติดไฟมันติดไฟ
แตก ตาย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  เฮ้ยไม่ตายวะ ก็โหแม่งโชคดีว่ะ
โดนไปแค่สะเก็ดพี่
พี่พี่ยิงโดนเหล็ก ตาย เหล็กหนึ่งเหล็กหนึ่ง ทางนี้ทางนี้
โอเคผมนี่แล้วเสียงบันได
ตาย เชี่ยถังแดงมันเยอะจังวะมึงเนี่ยมันยิงไปกี่ถังแล้ววะ
ตอนมาก็ยิง น่าจะใกล้น่าจะหมดแล้ว เอ๊ะนะ เอ้ย
แบงค์บวก ตายหมด
เปลี่ยนมาเรื่อยๆ
เราดัก เราดักข้ามตรงนี้
เอาพี่แล้วดังอย่างแรง
มันไม่ดังไม่ดัง
หลังคา <laughs> โอเค
มันเปิดลูกกรงเปิดลูกกรง สวยไปไปไป กี่ตัวเนี่ย ไม่ตาย
ใกล้ๆเจ็บแล้วใกล้ๆเจ็บแล้ว ไอ้ผมรับเจ็บทางซ้าย แอปเปอร์
ฝั่งนู้นมาละลูลู
ตาย
ไอ้ผู้ชายไม่เดียว เชียร์หนึ่งเชียร์หนึ่ง
โดนไอจอนโดนหนึ่งเม็ด
reload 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 มีผู้ชายเชียร์หนึ่งเดียวตาย
ไอจอนป่ะไอจอนป่ะไออ้วนป่ะ
ไม่นึง จอยเออไม่แน่ใจ
อยู่นี่อยู่นี่
ชุดขาวยังมีตัว
หนึ่งนัด
โดนนิดนึง โอ้ยเหี้ยลูกลูกลูกหมด ไอชุดนั้นโดนเม็ดเม็ดเม็ดนึงละ แจ็คตัวเองนะ
ตาย
สวย
เหลืออีกตัวนึงปะ
เหลือตัวสุดท้ายใช่ใช่ใช่ตัวสุดท้ายเจ็บเจ็บแล้วเฮ้ยอยู่อยู่อยู่ข้างในข้างในกูเจอแล้วกูเจอแล้ว
อยู่ในหมู่บ้านเหรอ ภาคพื้นปะ
ข้างในเนี่ย
ไอ้กูเจอแล้วกูเจอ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 
มัน มันขึ้นไปบนหลังคาหลังคาหลังคา
ตายเพื่อน
เจ็บแป๊บนึง
อุ้ยลูกซอง ตาย
รอไปช่วย มีตัวนึงเป็นหน้าไม้
แตก ตาย
อือหือหอกวางยิง แม่งเอ้ย ล็อกอยู่ มักแมนมักแมนมักแมน ตามตาม
เฮ้ยมันเอากู
สวยมันเจ็บแล้วเม็ดเมื่อกี้
ตายแล้วตายแล้วเออ ตาย พร้อมปะ
ไปฉี่หลังนี้ หลังหิน
มีคนป่าคนป่าอยู่พุ่มไม้
โดน
เอาตายหนึ่ง
ตัวท้ายคนป่าอยู่ใน
ไอ้คน หลังหินนี้หลังหินนี้
ออกไม่ได้เดี๋ยวปิดรูไปแล้ว
เย้ย กระสุนหมด โดน
โดนแฟลชเต็มเพื่อน
ขายไปเดียว ขายปะ
อยู่ในพุ่ม
เฮ้ยใครแฟดใส่กู
ไอ้แบงค์กู
ไอ้แบงค์กูเอามีดฟันมัน
ผมไม่ได้ทำอะไรเลย มันแฟด
อ้าว มันอะแฟดมั้ง
ไม่ใช่ผม
จีจีจี
บอลอยู่นี่
นี่มันโดนเพิ่งไล่
อุ้ย
อ่าเลือดไหลหนึ่ง
เอ็มเฮล
โอเค
ทำ quest เหรอมันมันทำอะไรอะ
ผมทำไว้
ไฟลุกหนึ่งไฟลุกหนึ่ง อยู่ในท้ายหนึ่งตัวฮัลโหลไฟลุกไปหนึ่งทีแล้ว
เหมือนมีตัวใหม่ด้วยตัวหนึ่ง
แบงค์ยิงอันนี้ทิ้งจ้ะ
เลือดไหลสองมันทำ quest เหมือนกันพี่
ตายเลยวะ เอ้า
เอ้า
ยิงกูทำไมมึงบ้าปะเนี่ย
วีโดไอ้นี่มันขึ้นไอ้เนี่ย
ฟัก
ตัดเต็มข้อเลยเมื่อกี้
โอ้โห ว่าใครยิงมาหันไปเพื่อน อยู่ในสายตัวนึงฮัลโหล
เอาตาย
ยังแดงอยู่
เหลืออีกตัวหนึ่งอ่ะที่มันเพี้ยงระเบิดมาไง
ผู้หญิงผู้หญิงผู้หญิง
อยู่ข้างนอกเหรอหน้าประตูเหล็กใช่ไหม
ไปลุกไปลุกไปลุกข้างในข้างในข้างใน
ฮะ
ตาย
ตายที่อะไร ยังไม่ตาย
เฮ้ยยังไม่ตายยังไม่ตาย ขาวแล้วขาวแล้ว นี่ขวาหน้าผม ผมปั๊ม
ไหล
ไม่ตายได้ไง ขาดไม่เดียว ไม่ตาย ชึบชึบ
ด้านล่างสะพาน
แตกโหยิงสามนัดอะ
เจ็บมันเจ็บ
ตายตายเลยไม่เจ็บ
บ้านนี้มี โดนสองเม็ด
ตรงนี้มี ตาย โอ้ยแผดใคร หึทำไมเป็นเสียงคนเดินไม้วะอยู่ระเบียงเหรอ มันอยู่ระเบียงเลยอ่ะ
ดีคอยเปล่า
เออว่ะ ไม่แน่ใจกูเล็งอยู่ ไม่ตายว่ะจริงด้วยอยู่ระเบียง ระเบียงหนึ่งข้างล่างประตูหนึ่งในซ้ายหนึ่ง ตรงนี้หนึ่งต้า
อืม ผมมีแมวย่องดูอยู่
เข้ามาละข้างหลังระวัง
นั่งอยู่ตรงหน้าต่างพี่
ตาย ตายสอง
เดี๋ยวตัวนี้ตัวหนึ่ง
โอเคเสร็จแล้ว
มาฝั่งนี้ อยู่ฝั่งนี้
โอเคสวยหมด
โรเมโลแอ๊กแอ๊ก
สแกนที หมดแล้วหมดแล้ว
ในบ้าน
ทรงเหมือนมอร์เฟียสนะมอร์เฟียส
โหยิงไม่ได้ว่ะ
พี่เมื่อกี้มันมันมันจะเห็นวะ
เอ้า
เฮียกูซัดหัวเลยว่ะตายเลย เก็บเสียง
ตรงผมซิตี้หนึ่งเลยวะ
ข้างหน้ากูตัวนึง
ก่อนโดนเหรอ
แบงค์แบงค์ตามมาหน่อยแบงค์
ยัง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 
เออ ด้านบน
ไฟลุกนี่
น่าจะลุก
เฮ้ยบอมแลนด์ไอ้สัตว์
ระวังมันตรงนี้มีนะมันจะไปหลอยแล้วนะ
อุ้ยตายเลยเฮีย
ผมตอดมันได้เยอะอยู่ ตรงนี้ตัวนึง
ใกล้ไหม
อีกเม็ดนึงติดไฟไกลอยู่พี่มีมีโอ้โหปิง มีสองตัว ไม่ก่อน
ติดไฟ
ผมปั๊ม
ติดไฟ มันตาย เฮ้ยติด ตรงนี้ตรงนี้มีถังแดงปอน
โอ้โหเหี้ยเอ้ยไม่ทัน
ตาย
มีมีมีหมดยัง
เออรู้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 
หมดแล้วหมดแล้ว
เหลือตัวเดียว
ยังไงเนี่ย
โดนโดน วิ่งไปนู่นเขา
ระวังถังนะ
เคลียร์ทางก่อนไหมพี่
มันมาทางกูแล้ว ปีนมันปีนแบงค์ ติดไฟติดไฟ โอ้
ตายหนึ่งเพื่อนมาอยู่ข้างล่างเพื่อนอยู่ข้างล่างเพื่อนอยู่ข้างล่าง
ย ล่างไหนล่างไหนสะพานเหรอ
ใช่ใช่
เอาเลย
แม่ชีตายนะ ไม่รู้หมูไปยัง
มุมมุมมุม อยู่อยู่แบบนี้พี่
ไหนอะมันยังไม่ชุบใช่ปะ
ยัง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 
เดี๋ยวรู้ศพให้
อยู่นู่นอยู่นู่น
ธนู
ฝั่งนู้น
เฮ้ย
อะไรเงี้ย
ปิยะไหวปะน่ะ โหล
ตายปะ
ยิงกันไม่โดนเลยพี่
ออโต้ ไอ้นี่ไกลออโต้ ไกลออโต้ไกลออโต้ ตัวพี่ตูนตัวพี่ตูน ครับตอนนี้มันทีมเราตาย
ไม่ไม่ไม่มี
พี่ยิงมันตายแล้วตอนนั้นอะ เดี๋ยวมันจะไปชุบเพื่อนพี่ถอยก่อนนะ
ออโต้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 
มีชุบไก่ปะ
ใครมีชุบไก่บ้าง
ผมมีผมมีผมมี
โอเค
เสีย
ทุบเลย
เอาชุบเลยไม่มีจะเสียจะต้องเอาเพื่อ ไอ้เหี้ยออโต้
ตายตัวเดิมตาย
สวย
หมด
แบงค์มันดันมานะระวัง
อืม
ทางซ้ายอ่ะ
แตกสอง
ทีมอื่นวะหรือทีมมัน
ทีมแรกที่เราเจอ
ริปเปอร์อยู่นู่น
เอาดิ
ริปเปอร์อีกตัวหนึ่ง
พันยา
ต้นไม้ตรงนี้
โดนปะ
ไม่โดนพี่ เนี่ยหลังเนินอะ
สปาร์ค
ตาย
อ้าวเม็ดเดียว
เก็บสาม